ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมฮะฮัลโหลครับ ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมฮะฮัลโหลครับ ฮัลโหล test 1 2 3ได้ยินหรือเปล่าครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมฮะ ฮัลโหล test 1 2 3ได้ยินหรือเปล่าครับผม ฮัลโหล test 1 2 3ได้ยินหรือเปล่าครับผม
แป๊บแป๊บแป๊บยังงงอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ไมโครโฟนอยู่บ้านเพื่อนนะฮะ ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ห้องตัวเองนะฮะ แป๊บแป๊บแป๊บยังงงอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ไมโครโฟนอยู่บ้านเพื่อนนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ไมโครโฟนอยู่บ้านเพื่อน ฮะ ถ้าไม่ยินยังไงก็ นะครับผม โอเคฮะ วันนี้นะฮะ ผมจะมา live stream แบบทดลองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดเสียงไมค์ดังไปหรือว่าอะไรยังไงแจ้งด้วยนะครับผม
ฮะ ถ้าไม่ยินยังไงก็
โอเคฮะ
วันนี้นะฮะผมจะมา live stream แบบทดลองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิด
สวัสดีน้องๆ มา โอเค เรามา เริ่มเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 3 นั่นเองนะฮะ ก็
ดีน้องๆ
เดี๋ยวมา ทดสอบกันดูนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง
โอเคเรามา เริ่มเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 3 นั่นเองนะฮะก็ เดี๋ยวมา ทดสอบกันดูนะฮะว่ามันเป็นยังไง
โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้พี่ขอวอร์ม โหมดธรรมดาก่อนนะฮะ ก็จะลองไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ก็มีโอกาสได้มา live stream วันนี้ก็เลยอยากลองเล่นดูนะฮะ โอเค
โอเคนะฮะก็ตอนนี้พี่ขอวอร์ม โหมด ธรรมดาก่อนนะฮะก็จะลองไม่ได้เล่นนานแล้วนะก็มีโอกาสได้มา live stream วันนี้ก็เลยอยากลองเล่นดูนะฮะ โอเค
โอเค ก็ จัดตัวเสร็จเรียบร้อยก็มาลองดูกันเลยนะฮะ ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเพิ่ง live stream ครั้งแรกนะฮะ ติดติดขัดขัดนี่คือยังไงฮะ
โอเค
พูดที่พูดหรือว่ายังไงฮะ
จัดตัวเสร็จเรียบร้อยก็มาลองดูกันเลยนะฮะก็ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเพิ่ง live stream ครั้งแรกนะฮะ ติดติดขัดขัดนี่คือยังไงฮะพูด
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ทั้ง5ท่านด้วยนะครับโอ้โหเยอะมากเลยฮะวันนี้ไม่น่าเชื่อนะจะมีคนติดตามถึง5คนนะครับผม โอ้โหยินดีจริงๆครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะ
มาดูด้วยนะฮะ ทั้ง5ท่านด้วยนะครับโอ้โหเยอะมากเลยฮะวันนี้ไม่น่าเชื่อนะจะมีคนติดตามถึง5คนนะครับผม
ใส่นี่ก็แหวนจังเลยนะฮะ มา เกมมาเริ่มกันแล้วนะฮะ
วิทยาศาสตร์ในการร่วมบรรยายครับ
หลังจากที่ได้เป็นนักพากย์ฟีฟ่าผมก็ต้องมาเล่นฟีฟ่านะฮะเพื่อที่ได้รู้ว่านักเตะเป็นยังไงฮะ
ใส่
ถ้าเสียงเกมดังไปก็บอกได้นะครับผม
เกมมาเริ่มกันแล้วนะฮะ หลังจากที่ได้เป็นนักพากย์ฟีฟ่าผมก็ต้องมาเล่นฟีฟ่านะฮะที่ได้รู้ว่านักเตะเป็นยังไงฮะ
คริสเตียโนโรนัลโด ครอสโลโก้ วันนี้ควิกลา
ถ้าเสียงเกมดังไปก็บอกได้นะครับผม
โอ้โหเลี้ยงบอลมาได้แล้วก็หลอกทีหนึ่งแล้วก็
เจมส์
มาทางเจมส์ แทงทะลุไปให้โรนัลโดโรนัลโดมองเพื่อนแล้วเปิดมาปุ๊บมงไหมมงเมสซี่มงโอ้โหเรียบร้อยไม่เข้าโอ้โหแล้วก็ซ้ำเข้าไปแล้วฮะจังหวะนี้
ทีหนึ่ง
โอ้โห
แทงทะลุไปให้โรนัลโดโรนัลโดมองเพื่อนแล้วเปิดมาปุ๊บมงไหมมงเมสซี่มงโอ้โหเรียบร้อยไม่เข้าโอ้โหแล้วก็ซ้ำเข้าไปแล้วฮะจังหวะนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าเสียงเกมดังไปบอกได้นะ
ครอสโลโก้เอาละครับเพื่อนขึ้นมาประคองแล้ว เซคิโอลามอส เมสซี่
โอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าเสียงเกมดังไปบอกได้นะ
พวกเขาต้องพยายามหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางครับเขาได้ครองบอลครับแต่ก็ไม่ได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว
เกมเมสซี่ล็อกมา
โรนัลดินโญ่มีที่ว่างให้ผ่านบอลครับ ทำได้ดีนะครับเป็นจังหวะที่น่าหวาดเสียวจริงๆเขามีพื้นที่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวซี่ล็อกมา
ดักบอลดีนะเนี่ย Dead by Daylight เหรอได้เดี๋ยวจัดการให้ครับผมขอวอร์มฟีฟ่าแป๊บหนึ่ง
เมสซี่ แต่ตำแหน่งนี้ต้องมีคนมาช่วยครับ
ดักบอลดีเนี่ย
เป็นการครองบอลครับตอนนี้
Dead by Daylight เหรอได้เดี๋ยวจัดการให้ครับผมขอวอร์มฟีฟ่าแป๊บนึง
โรนัลดินโญ่ ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับโบยบอลขึ้นกลับมาโรนัลดินโญ่
โอ้โหไม่ใช่แทน X นะครับผม ผมแทนนี่นะฮะ
ครอสโลโก้ โรนัลดินโญ่
โอ้โห
เจมส์
ไม่ใช่แทน X นะครับผม
ดินโย
SirTanny นะฮะ
เจมส์ เปลี่ยนการกองบอลครับไม่สามารถจะเก็บบอลเอาไว้ได้ครับเขาเสียบอล
อ้าวเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหหลุดเดี่ยวยังไงฮะ เรียบร้อยโอ้โหนอยเออร์กันไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะ
ประตู
แล้วก็โดนแย่งกลับมาโดยโอ้โหแล้วยิงไม่เข้าอีกทีแล้วก็เซฟอีกได้ไงโอ้โห
จังหวะนี้ครับแต่บอล
สุดๆครับผม
เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
อ้าวแล้วก็ไปส่งบอลให้เขาอีกโอ้โหยังไง
เดี่ยวยังไงฮะ
ว่างตรงไปยังคู่แข่งครับ
เรียบร้อยโอ้โห นอยเออร์กันไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็โดนแย่งกลับมาโดยโอ้โหแล้วยิงไม่เข้าอีกทีแล้วก็เซฟอีกได้ไง
สวัสดีค่ะตามมาจากช่องเจอ๋อโอเคขอบคุณมากครับผม
สุดๆครับผม
เซกิโอลามอส
แล้วก็ไปส่งบอลให้เขาอีกโอ้โหยังไง
เป็นทักษะระดับซุปเปอร์เลโอเนลเมสซี่
สวัสดีค่ะตามจากช่องเจอ๋อโอเคขอบคุณมากครับผม
เอาละครับแล้วก็
โอ้โหแล้วไปยิงติดลูกนี้
ที่หน้าประตูครับ
ส่งกลับมาก่อนแล้วก็ล็อกมาทางขวา
มีที่ว่างแล้วนะครับ
เปิดมาไม่เจอใครแต่เปิดไปอาจจะเจอเธอก็ได้แต่ตอนนี้โดนตัดบอลไปได้แล้วอีกนะฮะ
ติด ส่งกลับ
โอเค
ล็อกทาง
ลูก้าโท
เลดบายเลดไลท์เหรอเดี๋ยวจัดการให้ครับผมขอลองทดสอบดู
ครึ่งแรกเลย
สักแป๊บหนึ่ง
มาไม่เจอใครจะเปิดไปอาจจะเจอเธอก็ได้แต่ตอนนี้โดนตัดบอลไปได้แล้วอีกนะฮะ
นี่พวกเขาเสียประตูเร็วตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่ก็ยังสู้ตลอดครึ่งแรกทำให้ออกมาใช้ได้ครับ
โอเค
ครับพวกเขาขึ้นนำได้ก็มีโชคช่วยด้วยนะครับในครึ่งแรก 2-3 ครั้ง
เลดไปเลดไลท์เหรอเดี๋ยวจัดการให้ครับผม ขอลองทดสอบดู
แต่ก็ทำได้ไม่ดีอย่างที่คิด
สักแป๊บหนึ่ง
พวกเพื่อนร่วมทีมเรียงหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ
<laughs> ไม่เสี่ยวนะฮะมันเป็นแค่อารมณ์ในเกมเฉยๆนะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โหโดนตัด
บอลเสียไปแล้วครับให้กับคู่แข่ง เมสซี่
ไม่เสี่ยวนะมันเป็นแค่อารมณ์ในเกมเฉย
รอวิ่งมารับบอล ผ่านบอลทะลุไปข้างหน้าแล้วตอนนี้ ว่าชิป
โอ้โหโดนตัด
ก็ทำได้ครับ
เปิดมายังไงฮะมุลเลอร์วิ่งมาทางซ้ายแต่ไม่มีเพื่อนแล้วก็ยกไปทีนึงแต่ว่าโอ้โหโดนตัดฟาวไปฮะ
แน่นอน เอาละครับโอกาสจากฟรีคิก
สวัสดีทุกคนทั้ง6ท่านด้วยนะครับผม
เปิดมายังไงฮะมุลเลอร์วิ่งมาทางซ้ายแต่ไม่มีเพื่อนแล้วก็ยกไปทีนึงแต่ว่าโอ้โหโดนฟาวไปฮะ
เดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะฮะ
สวัสดีทุกคนทั้ง6ท่านด้วยนะครับผม อย่าลืม
ผู้จัดการทีมกำลังจะตัดสินใจนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะฮะ
แล้วส่งผู้เล่นคนใหม่ลงมา กลับไปที่โรนัลดินโญ่ ผู้เล่นเป็นทีมได้ดีเหลือเกิน
โอ้โหเปิดมาติด
ส่งโอกาสมาแล้วจัดการได้นะครับ คุณอดิศรครับแฟนบอลตะโกนเชียร์กันทั้งสนาม การจังหวะป้องกันของผู้รักษาประตู เมสซี่ การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นก็คือการวิ่งโดยไม่มีบอล
โอ้โหเปิดมาติด
โอ้
เอาแล้วมงไปให้เขาอีกก็โถ
โรนัลดินโญ่
แล้วส่งให้เขาอีกโถ
เดี๋ยวก่อนคืออะไรก่อนส่งออกนี่คืออะไรก่อน ตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวก่อนคืออะไรก่อนส่งออกนี่คืออะไรก่อน
ผ่านบอลไม่แม่นเลยนะครับผ่านไม่ดีเลย
แป๊บนึงนะฮะ
กำลังจะเปลี่ยนตัว2คนครับผู้จัดการทีมกำลังจะตัดสินใจเปลี่ยนทีมครับ ได้แรงหนุนแล้วครับ ถ้าอยากแข็งแกร่งจริงๆครับ
ครับอ๋อพี่อายุ21ปีนะฮะปีนี้
ลิโอเนลเมสซี่ เพื่อนร่วมทีมพยายามหาคนช่วยครับ โอกาสมาถึงแล้วครับ
เอ้าจับบอลพลาดโอ้โหคุณพระ
เสียบอล
ครับขอพี่อายุ21ปีนะฮะปีนี้
ชาบีอลอนโซ ลูก้าโทนี่
เอ้าจับบอลพลาดโอ้โหคุณพระ
อ้าวแล้วหม่งชงไปให้เขาอีกยังไงฮะเอ้า
จุด
จุดโทษโอ้โห พลาดแบบอื้อหือ และเซฟจุดโทษไม่เป็นเลยนะจังหวะนี้
อ้าวแล้วหม่งชงไปให้เขาอีกยังไงฮะเอ้า จุดโทษโอ้โห
โอ้โห
สวยงามมากครับโรนัลดินโญ่
พลาดฮะ
พลาดแบบอื้อหือ แต่เซฟจุดโทษไม่เป็นเลยนะจังหวะนี้
ยิงจุดโทษได้นะครับไม่ง่ายเลยคุณวิศักดิ์
โอเคครับคนยิงประตูถือว่าเสมอตัว
โอ้โห พลาดฮะ
ผู้รักษาประตูไม่มีอะไรจะเสียแต่ว่าต้องบอกว่าเขายิงได้ดีมาก
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ1-1ไมคอนบอลขึ้นกับ
ใช่ครับพี่เบสครับ
ที่ให้บอลเข้ามาในตอนแรกครับ เอาละครับเขากำลังตะลุยไปข้างหน้าอย่างน่ากลัว ลูก้าโทนี่ โรนัลดินโญ่
ใช่ครับพี่เบสครับ
ทั้งสองทีมเล่นกันได้ดีมากครับเหลือ5 นาที ได้เพื่อนช่วยแล้วครับ โอกาสทองจริงๆครับตอนนี้ยิงครับสามประตู
โอ้โห
จังหวะนี้แล้วคว้าบอลเอาไว้ได้ เตะมุมนะครับจังหวะนี้
เครับสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะฮะ
ที่ เป็นชัยชนะในช่วงท้ายครับ
เป็นแค่การทดสอบเฉยๆนะฮะยังไม่ได้ จริงจังอะไรมากนะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะฮะ เป็นแค่การทดสอบเฉยๆนะฮะยังไม่ได้ จริงจังอะไรมากนะว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
เปิดพื้นที่ปล่อยเขาเก็บได้โอกาสส่องไกลเลยทีเดียว มาคอสโลโก้ เขาเล่นกันเป็นทีมมากครับจอห์นเทอร์รี่ ลิโอเนลเมสซี่
อ๋อดูไม่เป็นนะ โอเคมาเดี๋ยวเปลี่ยน
นี่คือเสียง
ไปเล่นอีกเกมดีกว่า
สุดท้ายแล้วนะครับหมดเวลา ไม่มีอะไรเป็นแรงจูงใจทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าเป็นแต้มหรือว่าการเข้ารอบเพื่อให้ได้เปรียบ
อ๋อหรือไม่เป็นนะ
ครับเล่นสนามเป็นกลางผล
ไปเดี๋ยวปิดเกมเรามาลองดูดีกว่า
ว่าอะไรกันไม่ได้
โอเคมาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น